ถ่ายทำโดย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ตาเมียนบ้านนงศรีครับเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนเสียงยัง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไร
หา
เอาบอกกันแน่ว่าเสียเอาอย่างนั้นไหม
มันนี้เที่ยวหาอีก
เสียหาจักเม็ด
เอาสองเมตร
เอาสองเม็ด โอ้โหห้าสองเม็ดครับโอ้โห บอกบอกน้ำเสียเอาอย่าง
เอาหาอีก
เอาหาอีก
สองเมตร
โอ้ย เอาอีก
บัดนี้เอาหก
เอาหกขาถูกนะครับ
เอาหกสองเมตร
โอ้โห หกสองเม็ดขออีกเที่ยวครับเพื่อความแน่ใจ
เอาหกสองเมตร
โอ้โห เอาเยี่ยวเอาเยี่ยว
เอาเอียวสองเมตร สาม
โอ้โหเป็นไปได้ครับ สุดยอดครับ
เอาเอียว
โอ้
วันนี้
สลบครับใครที่จะ คิดเล่นไฮโลนะครับ
วันนี้ วันนี้เอาสามสองเมตร
เจอเซียนหนองสีนะครับ สามสามมาหรือเปล่าโอ้โหมาจริงๆครับสาม
เอาสาม นั่นสาม
โอ้ไม่ได้ตัดต่อนะครับเนี่ยไม่ได้ตัดต่อนะครับ ขอ